ฮุนเซนโพสต์ตำหนิอินฟลูเขมรทำคอนเทนต์เผาสินค้าไทย สมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะแสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อพฤติกรรมของอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาชื่อ เค โอ วัน หลังจากมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอแสดงการเผาสินค้าไทยพร้อมกล่าวตำหนิพ่อค้าแม่ค้าที่ยังจำหน่ายสินค้าจากประเทศไทยสมเด็จฮุนเซนระบุว่าได้ชมวิดีโอยาวกว่า แปด นาทีซึ่งมีเนื้อหาการคว่ำบาตรสินค้าไทยนำทีมโดย เค โอ วัน และรู้สึกผิดหวังกับพฤติกรรมดังกล่าวโดยมองว่าเป็นการกระทำที่เกินเลยกว่าความรักชาติ การเผาสินค้าและสาปแช่งผู้จำหน่ายสินค้าไทยไม่ใช่วิธีที่เหมาะสมในการแสดงออกถึงความรักในชาติ ถ้า เค โอ วัน มีเงินมากพอ ก็ขอให้ไปซื้อสินค้าที่เหลือเหล่านั้นทั้งหมดมาทำเป็นอาหารสัตว์ ดีกว่าเผาทิ้งเหมือนที่ เค โอ วัน ทำในวิดีโอ เพราะถ้าคนไม่กินอย่างน้อยก็ให้สัตว์ได้กินยังดีกว่าเผาทำลายทิ้งเปล่าๆ พร้อมกันนี้สมเด็จฮุนเซนยังตั้งข้อสังเกตว่าขณะนี้ชาวกัมพูชาทั้งในและนอกประเทศกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ร่วมบอยคอตสินค้าไทยแล้ว จึงควรคำนึงถึงพ่อค้าแม่ค้าที่มีสินค้าไทยค้างสต็อกว่าควรได้จำหน่ายเพื่อระบายสินค้าและคืนทุนบ้างไม่ใช่กดดันให้เผาทิ้งทั้งหมดภายใต้โพสต์ดังกล่าวสมเด็จฮุนเซนยังแสดงความเห็นเพิ่มเติมในช่องคอมเมนต์โดยสนับสนุนแนวคิดการขายสินค้าที่มีอยู่เดิมให้หมดก่อนแต่ไม่ควรมีการนำเข้าสินค้าใหม่จากไทยเพิ่มเพื่อป้องกันการหลอกลวงผู้บริโภคโดยสมเด็จฮุนเซนบอกว่าเราไม่ควรให้ใครมากล่าวหาว่าสินค้าเก่าขายไม่หมดทั้งที่จริงแล้วเป็นของนำเข้าใหม่เราควรพยายามผลิตและบริโภคสินค้าในประเทศส่งเสริมเศรษฐกิจของกัมพูชาพร้อมเรียกร้องให้ เค โอ วัน และประชาชนหันมาส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมและเกียรติภูมิของชาติแทนการกระทำที่บ้าบิ่นซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN